เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชน เขตพื้นที่ สาม ได้จัดการประชุมครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกแปด ณ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เขต สาม นครสวรรค์ เพื่อขับเคลื่อนงานสุขภาพในระดับเขต และเป็นเวทีแลกเปลี่ยนแนวทางการพัฒนาระบบสุขภาพของประชาชนอย่างยั่งยืน การประชุมครั้งนี้เป็นการเริ่มต้นการทำงานของคณะกรรมการกขป.ชุดที่ สาม ตามคำสั่งคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติที่ สี่ทับสองห้าหกแปด ลงวันที่ สาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการสานต่อภารกิจด้านสุขภาพของประชาชนในเขตพื้นที่ สาม ภายในที่ประชุมได้รับเกียรติจากนายแพทย์สุเทพเพชรมาก เลขาธิการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ มาร่วมให้ทิศทางเชิงนโยบาย และแนวทางการดำเนินงาน เพื่อให้คณะกรรมการชุดใหม่ สามารถขับเคลื่อนงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสอดคล้องกับเป้าหมายสุขภาพระดับชาติ รวมถึงแนวทางนโยบายจากองค์กรเลขาร่วม ได้แก่กระทรวงสาธารณสุขสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ เพื่อใช้เป็นกรอบในการดำเนินงานในระยะต่อไป ที่ประชุมยังได้มีการคัดเลือกประธานและรองประธานกขป.เขตพื้นที่ สาม ซึ่งมีฉันทามติในการเลือกแพทย์หญิงศรินนาแสงอรุณ ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ สาม นครสวรรค์ ดำรงตำแหน่งประธาน พร้อมรองประธานสองท่าน ได้แก่ ดอกเตอร์ธานี โชติกคาม รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิจิตร และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทวีศักดิ์ชูมา ผู้ช่วยรองอธิการบดี มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตนครสวรรค์ ด้านกายภาพและสิ่งแวดล้อม
ก็ต้องขอบคุณนะคะที่ ให้ความไว้วางใจนะคะแล้วก็เสนอชื่อมานะคะโดยส่วนตัวเองก็ อยู่ในชุดนี้เป็นวาระที่สองนะคะก็ได้มองเห็นการทำงานของคณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนแล้วก็เชื่อว่าในบทบาทของการขับเคลื่อนงานเขตสุขภาพเพื่อประชาชนเนี่ยก็คงจะใช้วิธีแนวทางที่เราจะต้องรับฟังเสียงของทุกๆเครือข่ายแล้วก็ประเด็นสำคัญก็คือทำอย่างไรให้ในความที่เรามาด้วยความหลากหลายได้เกิดความร่วมไม้ร่วมมือแล้วก็ประสานงานบูรณาการที่เป้าหมายสุดท้ายก็คือผลลัพธ์ในระดับพื้นที่ซึ่ง
นอกจากนี้ยังได้มีการสรุปผลการดำเนินงานของคณะกรรมการชุดที่สอง เพื่อทบทวนบทเรียน ความสำเร็จ และข้อเสนอแนะ เพื่อนำไปสู่การพัฒนางานในชุดที่สามอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิผลสูงสุด การประชุมครั้งนี้จึงไม่เพียงเป็นการแต่งตั้งคณะกรรมการชุดใหม่ แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือระหว่างภาคส่วนต่างๆในเขตพื้นที่สาม เพื่อสร้างระบบสุขภาพที่ประชาชนมีส่วนร่วม และก้าวสู่สุขภาวะที่ดีอย่างยั่งยืนต่อไป